หน้าซอสมะเขือเทศ หน้า friendly ค่ะ มีเสน่ห์เย้ายวน ตัวอย่างคนดังที่มีหน้าซอสมะเขือเทศนะคะ เคนโตยามาสกิ ยามาพี น้องนายณภัทรนะคะ สแกนออกมาแล้วว่าเป็นหน้ามิโซะ 84% ที่เหลือเป็นโชยุ 7% แล้วก็ซอสมะเขือเทศ 5% ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พีชาจาก marumura และวา japan นะคะ คือวันก่อนค่ะ พี่ชาไปเจอคนญี่ปุ่นเขียนคำอธิบายหน้าตาของตัวเองไว้ว่าเป็นคนหน้าเกลือ หน้าโชยุ หน้าซอส นี่ก็งงมากนะคะว่ามันหมายความว่าอะไร หลังจากไปค้นข้อมูลนะคะ ก็พบว่าแท้จริงแล้วคนญี่ปุ่นเขามีการแบ่งประเภทหน้าตาตามประเภทเครื่องปรุงในครัว แล้วเครื่องปรุงในครัวมีอะไรมั่งล่ะ มันก็มีโชยุ ซอส เกลือ น้ำส้มสายชู น้ำตาล มายองเนส ซอสมะเขือเทศ มิโซะ เป็นต้นนะคะ ซึ่งเครื่องปรุงแต่ละประเภทเนี่ยระดับความเข้มข้นก็ต่างกัน ระดับรสชาติก็ต่างกันด้วย วันนี้พี่ชาก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับหน้าตาของคนญี่ปุ่น แบ่งตามเครื่องปรุงแต่ละประเภทนะคะ เครื่องปรุงอะไรหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วเดี๋ยวตอนท้ายพี่ชาจะแนะนำแอปพลิเคชันเอาไว้สแกนวิเคราะห์หน้าตาตัวเองด้วยนะคะว่าหน้าตาของเราเป็นเครื่องปรุงแบบไหน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูว่าเราเป็นหน้าอะไรต้องทำหน้าให้ใสปิ๊งก่อนจะได้ดูกันชัดๆนี่เลย โฟมล้างหน้าสูตรเย็นฟาร์มาแอคคุมาโนะล้างแล้วใบหน้าเย็นหอมนิดอ่อนๆสดชื่นเหมาะกับหน้าร้อนนี้มากๆ แต่ถ้าใครหน้าผิวแพ้ง่ายขอแนะนำโฟมล้างหน้าแม็กซ์มูเทงกะไร้สารเติมแต่งไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมอ่อนโยนที่สุด ใช้แล้วหน้านิ่มเหมือนก้อนเมฆหาซื้อได้ที่ร้านเราเลยนะ เอาล่ะไปเข้าเรื่องกันต่อ มาเริ่มกันที่หน้าแรกเลยนะคะ หน้าเกลือค่ะ หน้าเกลือในความรู้สึกของคนญี่ปุ่นไม่ใช่ว่าเค็มปีนะคะ คนญี่ปุ่นจะนึกถึงความเข้มอ่อนของรสชาติราเมง เพื่อนๆรู้จักชิโอะราเมงหรือราเมงรสเกลือไหมคะ รสชาติของราเมงรสเกลือก็จะอ่อนๆ เจือจางจืดกว่าน้ำซุปรสโชยุแล้วก็มิโซะ หน้าเกลือในความรู้สึกของคนญี่ปุ่นก็คือ หน้าจืดๆ ผิวขาวสว่าง แต่ก็ให้ความรู้สึกสะอาด ตาชั้นเดียว จมูกโด่ง ริมฝีปากบาง ผิวขาวคูลๆลักษณะเด่นของคนหน้าเกลือก็จะให้ความรู้สึกเบาๆ จืดๆ สบายๆ นั่นเองค่ะ ตัวอย่างของคนดังที่ได้ชื่อว่าเป็นคนดังหน้าเกลือก็คือยูซุรุฮานิว นักสเก็ตลีลาเหรียญทองโอลิมปิกขวัญใจชาวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีโดริซากุระดะ คนที่เล่นเป็นนิรากิใน Alice in Borderland นะคะ แล้วก็คนสุดท้ายเคนทาโร่ซากากุจิ พระเอกดังขวัญใจชาวญี่ปุ่น ต่อไปเป็นหน้าโชยุนะคะ โชยุเป็นซอสที่บ้านญี่ปุ่นทุกบ้านต้องมี ซอสประจำบ้านญี่ปุ่น เป็นหน้าที่ไม่เข้มไม่จืด เป็นหน้าแบบญี่ปุ่นขนานแท้ หน้าเข้มกว่าหน้าเกลือเล็กน้อย ลักษณะเด่นก็คือใส่ชุดยูกาตะขึ้น ใส่แล้วหล่อดูดีนะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างคนดังที่มีหน้าแบบโชยุนะคะ คนแรกก็คือมาซาฮารุฟุกุยามะนะคะ คนที่2โอซามุมุไค แล้วก็คาซุนารินิโนมิยะ สมาชิกของวงอาราชิค่ะ หน้าต่อมานะคะ หน้าซอสค่ะ ซอสในที่นี้เนี่ยหมายถึงซอสเข้มเข้มข้นๆแบบซอสทงคัตสึ ซอสโอโคโนมิยากิอะไรเทือกนั้นนะคะ ลักษณะเด่นก็คือหน้าเข้มผิวสีแทนตาสองชั้น หน้าเข้มหน้าคมออกไปทางต่างชาติ มีเสน่ห์เซ็กซี่สุดเหมาะกับการไว้หนวดนะคะ แล้วตัวอย่างคนดังที่มีหน้าแบบซอสทงคัตสึก็คือ คนแรกนะคะอาเบะฮิโรชิเป็นนักแสดงระดับตำนานนะคะ มัตสึโมโตะจุนแห่งวงอาราชิ ยูตากะทาเกโนะอุจินักแสดงชื่อดัง แล้วก็ทาคุยะคิมุระนักร้องนักแสดงขวัญใจคนญี่ปุ่นตลอดกาลค่ะ หน้าต่อมานะคะ หน้าน้ำส้มสายชูค่ะ หน้าจืดกว่าหน้าเกลือไปอีก ตาเล็ก ตาชั้นเดียวเป็นเส้น หน้าเรียวบางผิวขาวให้อารมณ์ความรู้สึกคูลๆแฝงความลึกลับมากกว่าหน้าเกลือนะคะ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างคนดังที่มีหน้าน้ำส้มสายชูนะคะ คนแรกริวเซโยโกฮาม่าเป็นนักแสดงค่ะ โมโตโอะฟูจิวาระ นักร้องนำวงบัมออกชิคเก้น โฮชิโนะเกน ลีจุนกินักแสดงเกาหลี ส่วนใหญ่เนี่ยหน้าแบบเกาหลีเนี่ยจะอยู่ในหน้าน้ำส้มสายชูกันแทบทั้งนั้นนะคะ หน้าต่อมานะคะเป็นหน้าน้ำตาลค่ะ หน้าเด็กแล้วก็หน้าหวาน ตากลมโตให้อารมณ์บรรยากาศน่ารักน่ารัก รวมๆแล้วก็เป็นหน้าที่ดูใจดี ส่วนมากผู้ชาย type นี้น่าจะเด็กกว่าอายุค่ะ ตัวอย่างคนดังที่มีหน้าน้ำตาลนะคะ ยูไดชิบะนักแสดง มิจิเอดะชุนสุเกะนักร้องนักแสดง และคนสุดท้ายเรนเมกุโระนักร้องนักแสดงเช่นกันค่ะ หน้าต่อมาคือหน้ามายองเนสค่ะ เป็นใบหน้าที่ผสมผสานระหว่างความเป็นเด็กและความเป็นผู้ใหญ่ คือมีเสน่ห์ของความไร้เดียงสาของเด็ก แต่ก็แฝงมาด้วยความเซ็กซี่แบบผู้ใหญ่ น่าจะไม่หวานเท่าไทยน้ำตาลนะคะ ตัวอย่างคนดังที่มีหน้ามายองเนสนะคะ โยชิกิวง X Japan ยูโยโกยามะ เคอิโนโอะ หน้าต่อมาค่ะ หน้าซอสมะเขือเทศ หน้านี้เนี่ยจะไม่เข้มเท่าหน้าซอสทงคัตสึ แต่ก็จะเข้มกว่าโชยุ เพิ่มความหวานเข้าไป หน้า friendly ค่ะ มีเสน่ห์เย้ายวน ตัวอย่างคนดังที่มีหน้าซอสมะเขือเทศนะคะ เคนโตยามาสกิ พระเอก Alice in Borderland นะคะ ยามาพี เรียวโยชิซาวะ หน้าต่อมานะคะ หน้ามิโซะค่ะ มิโซะมีรสชาติเข้มข้น เป็นหน้าแบบญี่ปุ่นที่มีความเข้มตากลมโต ตาจมูกชัดเจน เข้มแบบญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่เหมือนกับเข้มแบบซอสทงคัตสึที่แบบนั้นจะมีความเข้มแบบชาวต่างชาตินะคะ เรียกได้ว่ากลมกล่อมแบบญี่ปุ่นค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างคนดังที่มีหน้าแบบมิโซะนะคะ เคนวาตานาเบะ มาซาฮิโร่ฮิกาชิเดะ แมคเคนยูอาราตะ อย่างไรก็ตามค่ะ หน้าของบางคนก็เป็นหน้าที่บอกได้ไม่ชัดนะคะ ว่าอยู่ในประเภทไหนชัดเจน ในบางคนก็อาจจะมีเครื่องหน้าที่เป็นการผสมผสานกันระหว่างซอสหลายๆประเภทก็ได้ แล้วที่ญี่ปุ่นยังมีแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะ เป็นแอปที่สแกนหน้าของเราและช่วยวิเคราะห์หน้าของเรา จัดแบ่งประเภทหน้าของเราตามเครื่องปรุงให้ด้วยนะคะ แอปนี้เนี่ยมีชื่อว่าหน้าของคุณเป็นหน้าอะไรวินิจฉัยเครื่องปรุงรสนะคะ เดี๋ยวพี่ชาขึ้นภาษาญี่ปุ่นไว้ให้ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปโหลดเล่นกันดูนะคะ วิธีเล่นก็ง่ายมากๆ ถ่ายรูปหน้าเราหรืออัปโหลดรูปจากอัลบั้มในเครื่องก็ได้ แล้วแอปก็จะวิเคราะห์ให้ค่ะว่าหน้าของเราเนี่ยตรงกับเครื่องปรุงชนิดไหน ซึ่งหน้าของบางคนก็อาจจะมีส่วนผสมหลายๆอย่างก็ได้นะคะ งั้นเรามาลองเล่นกันเลยนะคะ ก็กดปุ่มบนสุดค่ะ คือเริ่มสแกนหน้านะคะ กดเสร็จแล้วก็จะเจออันนี้ ปุ่มบนสุดก็คือถ่ายรูปเรา ปุ่มกลางคือเลือกรูปจากอัลบั้มนะคะ เดี๋ยวพิชาจะเลือกรูปนะคะ เพราะว่าจะลองทดสอบรูปคนดังของไทยมาวิเคราะห์ดู กดแล้วก็จะเจอหน้านี้ค่ะ จากนั้นก็กดปุ่มขวาล่างนะคะ เพื่อวิเคราะห์ แล้วแอปก็จะสแกนแล้วก็วิเคราะห์หน้าให้ค่ะ แตนแตนก็จะออกมาได้ว่าพี่ป๊อปปองกูลของเราเป็นหน้ามายองเนส 64% ผสมกับมิโซะ 35% ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาลองคนอื่นๆดูบ้างนะคะ น้องนายณภัทรนะคะ สแกนออกมาแล้วว่าเป็นหน้ามิโซะ 84% ที่เหลือเป็นโชยุ 7% แล้วก็ซอสมะเขือเทศ 5% ค่ะ น้องพีพีหน้าหวานมากจ้า เป็นหน้าน้ำตาล 99% เลยนะคะ เจมจิค่ะ หน้ามายองเนส 83% เกลือ 7% แล้วก็มะเขือเทศ 4% นะคะ คราวนี้มาลองฝ่ายหญิงดูบ้างนะคะ ลองสแกนหน้าลิซ่าแบ็คพิงค์ดูแล้ว สแกนแล้วเป็นน้ำตาล 84% มายองเนส 15% ใบเฟิร์นพิมชนกก็น้ำตาล 96% มายองเนส 2% ดาราไทยส่วนใหญ่เนี่ยน้ำตาลกันทั้งนั้นเลยค่ะ พี่ชาลองพยายามหานะคะว่าใครน่าจะหน้ามะเขือเทศ ใช้เวลาค้นหานานมาก ในที่สุดก็เจอนะคะ คุณคนนี้ค่ะหน้ามะเขือเทศ จางจ้าง คุณยาอมแก้ไอตาตะขาบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ และสเปคเพื่อนๆล่ะชอบหน้าไหนซอสแบบไหนสำหรับพิชาแล้วไม่ว่าหน้าไหนก็ดูอร่อยทั้งนั้นนะคะ แล้วสำหรับแอปที่แนะนำไปยังไงก็ลองเอาไปเล่นกัน แล้วใครได้หน้าอะไรก็คอมเมนต์มาบอกพิชาด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราก็เข้าวาร์ปไปร้านของเราไปช้อปปิ้งของญี่ปุ่นราคาถูกได้ที่ Shopee marumura หรือ LINE @marumura แต่ถ้าไม่รู้จะเข้าไปซื้ออะไรในร้านตอนนี้เราเปิด Super Thanks แล้วนะ สามารถสนับสนุนค่าข้าวของทีมงานได้เลยจ้า